เรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับผมใคร่ขออนุญาตอภิปราย ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ หรือที่เราเรียกว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียม ซึ่งผม อภิปรายสนับสนุนมาโดยตลอด ในมาตรา 5 มาตรา 13 และมาตรา 49 และมาตรา 66/1 ไปในคราวเดียวกันเลยครับท่านประธาน และก็ผมเห็นด้วยกับคณะกรรมการแก้ไขด้วยเหตุผลดังนี้ครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับประเด็นแรก ก่อนอื่นที่ผมต้องขอชื่นชมคณะกรรมาธิการทุกท่านเลยนะครับที่ท่านมีความตั้งใจในการยกร่าง ฉบับนี้อย่างรวดเร็ว ทันอกทันใจใช้เวลาไม่นาน ซึ่งพระราชบัญญัติฉบับนี้ เป็นที่จับตาของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน นะครับโดยเฉพาะการแก้ไขกฎหมายแพ่งและพาณิชย์โดยการกำหนด ให้บุคคลสองคนไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันก็ตาม นะครับหรือต่างเพศก็ตามสามารถมั่นหรือสมรสกันได้ มีการแก้ไขเพียงคำว่าชายหญิงสามีภรรยา และสามีภรรยามาเป็นคำว่าบุคคล คู่มั่นผู้รับมั่นและคู่สมรส เพื่อให้เกิดความครอบคลุมคู่มั่นคู่สมรสในทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็นบุคคลเพศเดียวกันหรือบุคคลต่างเพศ ให้ถือว่าเป็นการรับรองทางกฎหมายครับท่านประธาน และมีการเพิ่มสาเหตุในการฟ้องหย่า และการเรียกค่าทดแทนครอบคลุมในกรณีที่คู่มั่นหรือคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปนอกใจ และไปมีสัมพันธ์กับคนอื่น คู่สมรสก็จะได้รับรอง ทางกฎหมายฉบับนี้ ในการเรียกค่าทดแทน ท่านประธานที่เคารพครับประเด็นที่2ในมาตรา 5 และมาตรา 13 มีการแก้ไขอายุครับท่านประธานครับ จากเมื่อก่อนอายุเพียง17 ปีก็สามารถทำการมั่นและทำการสมรสกันได้แล้วแต่กฎหมายฉบับนี้ให้เพิ่มเป็น18 ปี ถึงจะสามารถมั่นและสมรสได้ เพราะต้องการให้เกิดความสอดคล้องกับอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิ เด็กครับ ซึ่งอนุสัญญาฉบับนี้เป็นการกำหนดสิทธิเด็กในทางการเมืองทางเศรษฐกิจทางสังคมสุขภาพและวัฒนธรรม ของเด็ก แล้วก็นิยามว่าเด็ก คือมนุษย์ ใดๆที่มีอายุต่ำกว่า18 ปี ดังนั้นคณะกรรมการชุดนี้ แก้ไขโดยการเพิ่มอายุ17 ปีมาเป็น18 ปีกับผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธานครับ เพราะการที่สหประชาชาติกำหนดให้อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กคือการกำหนดเกณฑ์สากลครับ การใช้อายุ18 ปีนี้แหละครับเป็นเกณฑ์ที่คั่นระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ ถ้าอายุไม่ถึง18ปี ก็ถือว่ายังเป็นเด็กอยู่ ถ้าอายุถึง18ปีแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ ถึงแม้ว่ายุคนี้สมัยเด็กมันโตเกินไปครับ บางครั้งบางคราวเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านะครับว่าเด็กอายุ15มันก็เหมือนอายุ18เพราะฉะนั้น ในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย การใช้เกณฑ์18ปีนี่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับท่าน ตรงที่เราจะกำหนดการตัดสินใจจะจดทะเบียนสมรส ที่จะก่อร่างสร้างตัวเป็นครอบครัว ก็ควรบรรลุนิติภาวะหรืออยู่ในสภาวะที่พ้นเด็กแล้วครับท่านประธาน เพื่อให้สถาบันครอบครัวมีความมั่นคง และสร้างอนาคตต่อไปในภายภาคหน้าได้ นี้เป็น แนวความคิดที่ นำเสนอโดยการแก้ไขกฎหมายมันจะได้แยกแยะได้ถูกท่านประธานครับประเด็นที่3เมื่อเรามีการแก้กฎหมายฉบับนี้เรียบร้อยแล้ว มีหลายท่านที่มีความเป็นห่วงนะครับว่าเราจะต้องแก้กฎหมายต่างๆนับร้อยฉบับ เพื่อให้กฎหมายสมรสเท่าเทียมนี้มีผลบังคับกฎหมายอื่นๆไปด้วย แต่กับผมมีความคิดว่าเพียงเราแก้นะครับ มาตรา1448แล้วมาตรานี้เพียงมาตราเดียวครับ ก็เป็นหัวใจหลักและยังเป็นเงื่อนไขในกฎหมายอีก หลายฉบับ พอแก้ตรงนี้ก็ สามารถพอพวกเขาจดทะเบียนสมรสกันแล้ว ก็ชอบด้วยกฎหมาย นะครับที่จะทำให้สิทธิและประโยชน์ต่างๆในทางกฎหมายฉบับอื่นติดตามมาด้วยทันทีครับท่านประธานครับ ดังนั้นก็ผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเป็นกังวลนะครับ ว่าสิทธิประโยชน์ในทางกฎหมายอื่นไม่ว่าจะไม่ตามมาหรือต้องแก้ไขกฎหมายฉบับอื่นอีกยาวนานเป็นการแก้กฎหมายเพราะ การแก้กฎหมาย1มาตรา1448นี้ก็ถือว่าเป็นการรับรองแล้วล่ะครับว่าทุกท่านตัดสินใจในการจดทะเบียนสมรสแล้วจะต้องได้รับการรับรองและคุ้มครองและจะต้องได้สิทธิประโยชน์ทางกฎหมายอื่นๆตามไปด้วย ที่ กำหนดเรื่องสมรสไว้แล้วนะครับท่านประธานครับสุดท้ายกับผม ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับว่าการที่พวกท่านต่อสู้ในเรื่องสมรสเท่าเทียมในเพศเดียวกันตั้งแต่ 22 ปีที่แล้วนะครับผมจำได้ว่าเมื่อปี 2544 สมัยที่ท่านรัฐบาลท่านนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยมีการเริ่มแนวความคิดนี้ตั้งแต่วันนั้นครับผมเป็นสสสมัยแรกผมจำได้ครับ กระแสสังคมไม่เห็นด้วยในช่วงนั้นนะครับ และในวันนั้นสังคมก็ไม่พร้อม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีเรื่องศาสนาเรื่องอะไรต่างๆข้ออ้างมากมายตอนนั้นเนี่ยนะครับกระแสสังคมไม่เหมือนทุกวันนี้แล้ววันนี้แหละครับกระแสสังคมมีความต้องการให้พี่น้องประชาชนในความต้องการสิทธิมนุษยชน ในเรื่องสมรสเท่าเทียม คนเพศเดียวกันได้เปลี่ยนแปลงไปมากแล้วนะครับ กฎหมายฉบับนี้ จะทำให้การยอมรับและคุณค่าของความเป็นคน และเห็นคุณค่าของความรักความหลากหลายซึ่งจะช่วยสร้างให้สถาบันครอบครัวมีความเข้มแข็ง ทำให้สังคมพวกเราสงบสุขลดปัญหาความขัดแย้งและเป็นการวางรากฐานสังคมไทยของเรา มีความมั่นคงยั่งยืนต่อไปครับกับผมขอสนับสนุน กฎหมายฉบับนี้ตามมาตราที่ผมได้กล่าวไว้เบื้องต้นครับขอกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ